สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูว่านมงคลสองชนิดนะครับ ที่สามารถเฝ้าบ้าน เป็นว่านที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยดูแลปกป้องคุ้มครองบ้านเรือนของเรานะครับ วันนี้ ต้นแรกนะครับ ว่านนางคุ้มดูครับนี่ว่านนางคุ้มใบกลมเขียวยาว ดอกสีขาวนะครับ ต้นนี้สวย เชื่อกันว่าเมื่อเราไม่อยู่บ้านนะครับ จะมีผู้เฒ่ามาคอยดูแลเฝ้าบ้านให้เราอยู่ เวลาโจรขโมยขึ้นบ้านนะครับ ก็จะได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมา โจรก็จะไม่กล้าเข้าบ้านนะครับ ทำให้ปกป้องคุ้มครองบ้านเรือนของเรานะครับ ว่านตัวนี้ต้องหามาปลูกนะครับ ต้นนี้ดีมากๆเลยครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ชื่อว่าว่านนกคุ้ม นี่เป็นลายสวยว่านนกคุ้มนะครับ ปกป้องคุ้มครองเชื่อกันว่าป้องกันไฟไหม้นะครับ ตามความเชื่อนะครับ เราลองหามาปลูกดูนะครับ สองว่านมงคลนี้ปลูกติดบ้านดี เป็นไม้มงคล เอาละครับ วันนี้แนะนำว่านที่ดีมีประโยชน์สองต้นนี้นะครับ หามาปลูกนะครับ ขอบคุณครับ